สวัสดีครับท่านหัวใจลิลิทุกคนครับผมนายและ channel คลิปนี้จะเป็นคลิปหนึ่งที่ช่วงนั้นผมไม่ได้ทำเลยพอเป็นช่วงที่พักฟื้นจากร่างกายอยู่และเวลาก็ผ่านล่วงเลยไปอย่างโน้นเติบบัดนี้ถึงเวลายำคลิปรวบตึงตึงโป๊ะโชะเดะในข้อมูลแล้วซึ่งข้อมูลบางข้อมูลนะครับจะขออนุญาตไม่เปิดเผยก็แล้วกันแต่จะเล่าให้ฟังเพราะเดี๋ยวจะมีคนอกแตกตายเพราะนี่คือเรื่องเล่าของลิซ่าครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดสมัยดีไซน์แอนด์แมทเทิลชีทรับทำหลังคากันสาดโรงจอดรถโครงเหล็กประตูโครงเหล็กหรือสแตนเลสผสมไม้ด้วยทีมงานคุณภาพสนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่โทรหรือแอดไลน์มาที่ 0897778352 คลิปนี้มีทั้งหมด 3 เรื่องนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพลินๆยาวไปเลยละกันเรื่องแรกเนี่ยเขาว่ากันว่าลิซ่านั้นจะมีโซโล่ทั้งทีคงจะแรปทั้งเพลงน่าเบื่อกันก่อน <laughs> ก่อนที่อัลบั้มลลิสาจะออกมานะครับในช่วงต้นปี 2021 คลึกครื้นกันมากเลยทีเดียวเนื่องจากว่าเอกสารที่น่าเชื่อถือของ YG นั้นถูกปล่อยออกมาและข่าวโซโล่ก็เริ่มมีพูดถึงมากขึ้นและความติดกระแสนี้มันมากขึ้นนี่เองนะครับก็ได้กลบข่าวหุ้นที่ CEO คนล่าสุดของ YG นั้นมีประเด็นช้อนหุ้นในช่วงที่ YG นั้นอยู่ในยุคจมดิ่งในช่วง burning สัตว์เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้ผมจะไม่ขอพูดในตอนนี้แล้วกันแต่ถ้าวันไหนวันหนึ่งอาจจะต้องหยิบยกขึ้นมาพูดเมื่อถึงเวลาแต่ตอนนี้ปล่อยไปก่อนในช่วงที่โซโล่ของลิซ่านั้นกำลังจะมานะครับมีเหล่าท่าแซะท่าซุงออกมาเปรยๆถึงสรรพคุณของแรปเปอร์ YG นามวาลิซ่าว่าถ้าลิซ่าได้โซโล่จริงทั้งเพลงคงจะแรปทั้งเพลงอย่างแน่นอนน่าเบื่อเพราะว่าเธอนั้นร้องเพลงไม่เป็นแต่พอ MV ลาลิสาออกมาแล้วเพลง Money ออกมาแล้วโอ้โหตึงโป๊ะมีครบจ้ะ <laughs> ความครบนี้นะครับนักดนตรีคลาสสิกก็บอกว่ามันเป็นเพลงที่ลิซ่านั้นทำออกมาได้อย่าง perfect ประกอบกับเครื่องดนตรีสไตล์การร้องคอร์ดและก็โน้ตมันจึงทำให้เพลงนี้เป็นเพลงที่น่าประทับจิตประทับใจยิ่งนักและหากลิซ่ายังร้องไม่จุใจยังไม่เต็มอิ่มหรือว่าท่อนร้องภาษาอังกฤษนั้นยังฟาดไม่มากพอ SG จากพ่องูจัดให้อีกใน collab ครับโดยหากว่าเราเทียบกันนะครับทั้งเพลง SG ลลิสาและก็ Money เราจะเห็นว่าทั้ง3เพลงเนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่ก็เรียกว่าพวกเขานั้นปรึกษากันมาเป็นอย่างดีก่อนที่จะปล่อยเพลงนั้นออกมาในส่วนของเพลง SG หรือว่า Sexy Girl เองเนี่ยนะครับจริงๆมีท่อนอื่นที่ลิซ่าได้ร้องอีกนอกจากในเพลงที่เราได้ฟังกันโดยคุณผู้ชมนั้นสามารถหาฟังได้จากเวอร์ชัน demo ครับ
Person on me feel that heat for sure. Knowing that I plan to leave, no, no.
และก็อยากจะบอกว่าก่อนที่เธอนั้นจะมาเป็นแรปเปอร์นะครับลิซ่าเองถูกเคยวางตัวเป็น vocal มาก่อน vocal แปลว่าสายร้องเพื่อแอนตี้บางคนจะไม่เข้าใจ vocal จาก vocal you know <laughs>
애써 어색하게 웃어보다. Anyone that you adore can.
หลังจากที่เธอนั้นเดบิวต์มาเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Blackpink แล้วเธอนั้นก็เป็น main dance บวกกับแรปเปอร์ก็เรียกว่าควบ2ไปเลยจ้ะ จริงๆนะครับเรื่องแรปของลิซ่าเองเคยถูกเปรียบเทียบมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วตั้งแต่สมัยโน้นเดบิวต์ใหม่ๆเลยเรื่องว่าเอาเสียงแรปเธอมาเทียบกับเจนี่หรือว่ากับเทียบกับคนอื่นๆว่าคนนี้ร้องดีกว่าแรปดีกว่าเพชกว่าซึ่งจริงๆก็ถามก็ไม่ผิดครับเพราะทุกคนนั้นก็มีสิทธิ์ถาม
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 Got me 막지 마. 혹시나 누가 날 막으려 I'ma go brrr Rambo.
มาต่อกันที่เรื่องที่ 2 ครับอวยเวอร์มากแฟนคลับลิซ่าอวยเวอร์เหลือเกินในโซโล่ลิซ่านะครับตอนนั้น Amazing Solo YG บอกมาอย่างนี้ หลังจากที่มีข่าวว่าจะมีโซโล่ก็มีชุมชนท่าแซะบอกว่าอวยเวอร์มากไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มจะขายได้แบบถล่มทลายว่างี้จะ peak มากว่างั้นซ้ำว่าน้ำจะทำลายสถิติว่าซาดอวยอะไรกันเบอร์นั้นชุมชนท่าแซะบอกว่ามันก็คงจะแปลกเพราะว่าในเกาหลีใต้ได้ข่าวว่าไม่มีแฟนคลับซับเดี่ยวเลยนี่นะอัลบั้มนี้จะขายได้เฉพาะแฟนคลับเท่านั้นแหละเธอนี่ฉันต่อให้เธอ donate รวมเงินกันให้ตายก็ได้ไม่กี่หมื่นอัลบั้มหรอกปังแน่ชะ ดูถูก ข้อความเหล่านี้นะครับมีทั้งไทยทั้งอินเตอร์รวมกันมามากเลย จนแม่บาไทยแม่บาจีนสุมหัวกันรวมยอดแล้วฟาดไปเลย 4 วัน 700,000 บัมไปเลยสิคะและตอนนี้ไม่รู้ว่ายอดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า YG ไม่ได้บอกออกมา สงสัยว่าเอาไว้ใช้กลบข่าวหรือไว้สร้างกระแสในวันข้างหน้าตามสไตล์นางกระมังแต่เชื่อเถอะสักวันยอดจริงๆมันจะปรากฏออกมาและหลังจากที่ท่าแซะแซะหนักบอกแซะมาครึ่งค่อนปีบางคนก็แซะข้ามปีพอยอดทุกอย่างออกมามันปังระดับโลกไม่ใช่ปังระดับประเทศหรือว่ากลุ่มคนชาวท่าแซะก็เริ่มแซะว่ายอดวิวซื้อมาเปล่าซื้อมาเปล่าเธอเห็นอยู่นะว่าซื้อมา <laughs> จนท้ายที่สุดนะครับแฟนคลับทนไม่ไหวออกมาบอกว่าลาลิสานะยอดวิวออร์แกนิกเข้าไปดูนะคนนะเข้าไปดู 99% ก็หน้าแหกไปเลยสิคะคุณพี่ <laughs> เท่านั้นยังไม่พอนะครับยอด pre-order ของลิซ่าคือ the best of ศิลปินหญิงเดี่ยวในรอบ 20 ปีของ K-pop ความปังนี้ก็ยกให้เธอนั้นเป็นตำนานต่อไปทรงนี้มาดีมากจ้ะแม่พอยุคนี้บ้านใครมีเครื่องเล่นซีดีถือว่าหรูหรามากจ้ะเพราะว่าส่วนมากถ้าไม่รักกันจริงก็จะไม่ซื้อมาให้ฝุ่นเกาะกับรกห้องอย่างแน่นอนเพราะราคาก็พรีเมียมเหลือเกินบัมใหญ่เท่าใบหยกแต่มีเพลงเท่าตัวมดน้อยมากจ้ะแม่จ๋าและเมื่อความปังมัน peak เหล่าท่าแซะก็กลัวว่าจะเสียทรงสาบส่งก็เริ่มเอาความเป็นไทยมาเล่นแร่แปรธาตุว่าทำไมเอาชุดไทยอารัตเก้ามาใส่เต้นแบบนี้ไม่งามตะต่อนยอนเสียทรงไทยไม่ให้เกียรติไม่เหมาะสมโอ้โหความ nationality สำนึกรักบ้านเกิดมาเต็ม <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่าด้วยความโง่หรือว่าไม่สนใจวิชานาฏศิลป์หรือว่ามือไม้สั่นที่เห็นยอดวิวพุ่งทะยานอย่างกับจรวด missile ก็เลยเรียกว่ารัดเกล้าไว้ชาดาใส่ไฟตีต่อว่าใส่ชุดไทยไม่เหมาะไม่สมว่าเขาได้ไม่สำเนียกตัวเองเธออยู่ในตรมจะไปรู้อะไรแค่ชอนชัยในดินเธอยังเหนื่อยเลย
นี่แน่
แม่ <laughs> เรื่องรัดเกล้าครับดร.สุดาจงดาอาจารย์วิทยาลัยนาฏศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมได้ออกมาบอกว่ามันไม่แปลกเลยเพราะว่าในอดีตเครื่องศีรษะอย่างของลิซ่าเนี่ยก็เคยถูกนำมาดัดแปลงในการแสดงมากมายในงานนาฏศิลป์และฉากนี้เองนะครับถือว่าเป็นฉากที่สร้างความว้าว ไม่ใช่ว่าว้าวแต่ในความสวยแบบไทยๆของลิซ่าเท่านั้นแต่มันยังสื่อถึงความกล้าตายเรื่องที่เกิดขึ้นนี้มันไม่ใช่ว่าจะมีขึ้นบ่อยๆที่จะเห็นความเป็นไทยไปโผล่ในอุตสาหกรรมเคป๊อปมันเป็นฉากที่สุ่มเสี่ยงก่อวอร์ดดราม่าในเกาหลีซึ่งเป็นประเทศแม่มากๆแต่ทว่าดราม่าเสลอมาอยู่ที่ไทยยอมใจนางจริงๆเอ้ย <laughs> จบไหมไม่จบลักฉากตำรวจมาต่ออุ้ยหลายขักฉากตำรวจนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่เข้ากับสถานการณ์บ้านเมืองเรามากๆเลยในช่วงนั้นนะครับตอนนั้นต้องบอกว่าสถานการณ์ในบ้านเมืองเรานั้นมีการชุมนุมและหนึ่งในนั้นก็คือการ call out เพื่อใช้เสียงจากเหล่าคนดังออกมาขับเคลื่อนกระแสและเลิกความเพิกเฉยให้ดังขึ้นแน่นอนครับว่าลิซ่าเองก็คือคนไทยและเธอก็คือหนึ่งในเป้าหมายและคนสงสัยว่าการ call out บนเน็ตกระแสมันจะมีได้อย่างไรมีสิครับเพราะว่ามันเป็นสื่อหลักในยุคปัจจุบันและคนก็ถามอีกว่าเขาจะหมายถึงลิซ่าจริงๆหรือเปล่าโอ้โหเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังในช่วงการชุมนุมช่วงหนึ่งได้พูดถึงอินฟลูเอนเซอร์ที่มีผู้ติดตามตอนนั้น 40 ล้านคนแน่นอนว่าคือลิซ่าเพราะว่าเธอมีผู้ติดตาม 40 ล้านคนพอดีในช่วงนั้นการพูดถึงเธอในครั้งนั้นเป็นการพุ่งเป้ามาที่เธอโดยตรงนอกจากที่จะกดดันบนที่ชุมนุมยังลามมาถึงบนอินเทอร์เน็ตแน่นอนว่าในเน็ตมีคนจำพวกหนึ่งรอเหยียบย่ำเธออยู่ตลอดเวลาราวกับนกเค้าแมวที่ไม่รู้จักหลับจากนอนและเรื่องนี้ก็ถูกปั่นต่อเนื่องราวกับว่ามหากาพย์ซีรีส์ภาคต่อถึงแม้ว่าตอนนี้ลิซ่าจะไม่ออกมาพูดเรื่องราวนี้แต่อย่างใดเนื่องจากว่าข้อกฎหมายในระหว่างแบรนด์กับเธอหรือว่ากับค่ายหรือความที่เธอยังไม่เข้าใจเหตุบ้านการเมืองที่เธอเกิดอาจจะเพราะว่าเธอนั้นเดินทางไปเกาหลีตั้งแต่เด็กแต่น้อยตรงนี้เราก็ต้องเคารพสิทธิมนุษย์ขั้นพื้นฐานของเธอด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็มาจวบเหมาะในช่วงที่ MV ออกมาพอดีหลังจากนั้นไม่นานหลายคนก็เห็นฉากนี้ใน MV ลาลิสาฉากที่ตำรวจนั้นใส่ชุดสวัสดเป็นโปลิซ่าก็มีความเกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์ในไทยอันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองว่า เธอ ignore หรือว่าเธอแสดงความคิดเห็นหรือว่าเธอมีแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการเมืองกันนะอันนี้แล้วแต่คนจะมองนะครับส่วนตัวผมมองว่าลิซ่าเป็นคนที่มีความคิดที่ซับซ้อนผู้หญิงระดับ perfectionist แบบเธอแต่ละอย่างที่ออกมาจากปากมันผ่านกระบวนการทางความคิดมาอย่างดีแล้วไม่งั้นเรื่องที่เธอนั้นถูกโกงกว่า 1,000 ล้านวอนคงไม่เงียบและจัดการเองจบจากเรื่องชุดตำรวจมาต่อที่ฉากหนึ่งใน MV ที่มีการพูดถึงเป็นอย่างมากเป็นฉากที่สร้างความตกตะลึงในความสวยแบบจะจังงั่งให้กับชาวโลกได้มากโขนั่นก็คือฉากลิซ่าใส่ชุดไทยพร้อมกับลัดเกล้าโดยเธอมาในธีมแผ่นดินเงินแผ่นดินทองงามอร่ามทั้งตัวแม้กระทั่งต่างทองเบื้องหน้าคือหญิงใส่ชุดไทยเธอมาด้วยชุดสบายเฉียงที่มีต้นแบบมาจากชุดไทยโบราณทำขึ้นโดยอาสวาผนวกกับรัดเก้ายอดที่ออกแบบมาโดยประภากาศอังสุสิงห์มาเต้นแบบเบาๆสวยๆแบบมายัดเยียดความเป็นเคป๊อปลงไปในฉากนี้ตั้งทองคือความสมบูรณ์ขององค์ประกอบฉากมันหมายถึงสัญลักษณ์ทางอำนาจลาภยศและความสูงศักดิ์บวกกับรัดเก้ายอดที่เป็นเครื่องทรงของสตรีผู้สูงศักดิ์หรือนางพญาผนวกกับชุดไทยในโบราณแสนปราณีตซึ่งตรงนี้บอกถึงความมั่งคั่งเพราะว่าในสมัยโบราณเองคนไทยในระดับคนสามัญชนจะไม่มีเสื้อใส่โดยอ้างอิงจากบันทึกของลูแบร์ทูตฝรั่งเศสที่ได้เข้ามาในปี 1230 ซึ่งยุคนั้นเป็นยุคของพระนารายณ์พอดิบพอดี โดยในบันทึกเขาได้บอกว่านอกจากผ้านุ่งแล้วผู้หญิงก็ปล่อยตัวล่อนจ้อนเลย เนื่องจากด้วยสตรีไม่มีเสื้อครุย ยกเว้นเสียแต่ว่าจะมีคนมั่งมีที่ใช้สบายห่มอีกผืนหนึ่ง ฉะนั้นฉากนี้ลิซ่าต้องเป็นหญิงสูงศักดิ์ที่ถอดแบบมาจากยุคโบราณที่มีฐานะในระดับนางพญาที่ร่ำรวย และฉากเบื้องหลังนั้นเป็นปราสาทพนมรุ้งตั้งอยู่ในบุรีรัมย์บ้านเกิดของเธอเป็น background ในฉากนี้ก็เรียกได้ว่าแสดงตัวตนของเธอใน MV ลาลิสาอย่างชัดเจน เพราะเธอนั้นมาจากบุรีรัมย์เพราะบุรีรัมย์มีปราสาทพนมรุ้งที่เก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง ตามตำราบอกว่าพศ 1487 ถึง 1511 พระเจ้าเชนทรวรมันที่ 2 กษัตริย์แห่งพระนครได้สถาปนาเทวสถานถวายพระศิวะที่เขาพนมรุ้ง ซึ่งสมัยแรกๆยังคงไม่ใหญ่โตโออ่ามากนัก ต่อมาในราวๆพศ 1511 ถึง 1514 พระเจ้าชัยวรมันที่ 5 ได้ทรงอุทิศที่ดินและค่าทาสถวายแด่สถานพนมรุ้ง และในสมัยพุทธศตวรรษที่ 17 นเรนทราทิตซึ่งเป็นต้นตระกูลของพระเจ้าสุริยะวรมันที่ 2 ผู้สร้างนครวัดได้สร้างปราสาทแห่งนี้ขึ้นและได้ทรงบำเพ็ญพจน์เป็นโยคีณปราสาทพนมรุ้งนี่คือเรื่องราวครับในฉากเขาพนมรุ้งลิซ่ามีความเป็นไทยสูงมากครับฉากนี้เสี่ยงดราม่าสุดในเกาหลีเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เอาความเป็นไทยแบบตรงๆยัดลงไปในอุตสาหกรรมเคป๊อปซึ่งผมพูดไปแล้วก่อนหน้านี้แน่นอนครับว่าฉากนี้ออกมาชาวเขมรก็มาเคลมความเป็นเขมรทันทีตรงนี้ผมไม่ได้กล่าวโทษหรือว่ากล่าวหาพี่น้องชาวเขมรทุกคนนะครับผมแค่เล็งไปที่คนกลุ่มหนึ่งที่ก่อดราม่านี้เท่านั้นชาวเขมรกลุ่มนี้บอกว่าลิซ่าคือคนเขมรวัดกัมพูชาที่มีอยู่ใน MV ลาลิซาด้วยเช่นกันขอบคุณวัฒนธรรมขอมใน MV จริงๆข้อความประเภทนี้มีเยอะนะครับแต่ผมลากข้อความนี้มาให้ดูก็พอเรื่องนี้ออกมาชาวเขมรเขาก็มาเคลมว่าเป็นของเขาแน่นอนว่าดราม่าแน่นอนดราม่ายังไงไปดูใน MV ฉากนี้คือฉากหนึ่งในปราสาทเขาพนมรุ้งโดยการยืนยันจากนักวิชาการโดยเขาบอกว่าฉากที่ปรากฏใน MV น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากโบราณสถานส่วนด้านหน้าของปราสาทพนมรุ้งซึ่งประกอบด้วยสิ่งก่อสร้างหลักได้แก่โคปุระก็คือซุ้มประตูทางเข้าที่ตั้งอยู่ตรงกลางขนาบข้างด้วยห้องยาวๆเรียกว่าระเบียงคดและด้านหน้าเวทีมีที่ประดับด้วยเศียรและลำตัวนาคเรียกว่าสะพานนาคราชจากรูปเป็นแบบศิลปะและลวดลายประดับดังกล่าวของปราสาทพนมรุ้งโดยจะอยู่ในช่วงหนึ่งในช่วงพุทธศตวรรษที่ 17 หรือเมื่อ 900 ปีมาแล้วและเขมรเขามาเคลมว่าเป็นวัฒนธรรมของเขาได้อย่างไรมันเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังชาวเขมรบางส่วนนั้นยังมีความคิดว่าวัฒนธรรมขอมคือของเขาประมาณว่ามีขอมมีเขมรมีเรานั่นเองแต่จริงๆแล้วคุณสุจิตวงศ์เทศนะครับเขาบอกว่าขอมไม่ใช่ชนชาติเฉพาะฉะนั้นไม่มีชนชาติขอมในโลกใบนี้แต่ขอมนั้นเป็นชื่อทางวัฒนธรรมที่มีขึ้นราวหลังพ.ศ. 1500 โดยใช้สมมติเรียกคนบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่นับถือศาสนาพราหมณ์และพุทธมหายานแล้วใช้ภาษาเขมรสื่อสารในชีวิตประจำวันกับใช้อักษรเขมรในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกับคำว่าแขกใช้สมมติเรียกผู้นับถือศาสนาอิสลามและคำว่าคริสต์ใช้สมมติเรียกผู้นับถือศาสนาคริสต์ส่วนคำว่าเขมรไม่เรียกตัวเองว่าขอมและไม่มีคำว่าขอมในเขมรแต่รู้ทีหลังว่าเป็นคนไทยเรียกว่าขอมศูนย์กลางของขอมครั้งแรกอยู่ที่ลัดละโว หรือว่าลพบุรี ต่อมาก็ย้ายลงไปที่อโยธยาศรีรามเทพ และต่อมาก็ถูกขยายในสมัยหลังไปอยู่ในกัมพูชา แต่คนทั่วไปมักเข้าใจเป็น2อย่างก็คือว่าขอมคือเขมร แต่จริงๆแล้วขอมไม่ใช่เขมรครับ สรุปดราม่าตัวนี้จบไป เรื่องต่อมาเรื่องที่ 3 โปรโมทลิซ่าสั้นมากจนคิดว่างานอีเวนต์โชว์ตัว <laughs> พูดแล้วเจ็บข้อนี้เนื่องนะครับว่าลิซ่านั้นคือไอดอลชาวต่างชาติ ข้อนี้เราทุกคนทราบกันดีว่ามันน่าจะมีขีดจำกัดอยู่ แต่กระนั้นเองเธอก็ยืนอยู่ในฐานะของศิลปินเคป๊อปด้วย และเป็นหนึ่งในสมาชิกแบ็คพิงค์ที่เป็นเบอร์หนึ่งณปัจจุบัน การโปรโมทของลิซ่านั้นถือว่าสั้นมาก สั้นจนแทบจะเป็นงานโชว์ตัวลิซ่าได้ออกรายการเพลงที่เป็นทีวี broadcast 3-4 ตัวเอง ถ้าดูจากตารางบนหน้าจอในขณะนี้ ตรงนี้ผมเข้าใจว่า YG นั้นทราบปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ข้อมูลจริงๆ เราไม่ทราบได้ ฉะนั้นตรงนี้ผมจะไม่พูดไปก่อน แต่ถ้าในความรู้สึกส่วนตัวของผมเองผมคิดว่า YG ควรจะทุ่มการโปรโมทในเกาหลีให้มากกว่านี้ ไม่ใช่เพราะว่าลิซ่านั้นมีขอบเขตความเป็นต่างชาติที่เป็นกำแพงอยู่แล้ว และจะเลือกปฏิบัติ เธอควรได้รับสิทธิในการโปรโมทที่เท่าเทียมกันในฐานะศิลปินของ K-POP เพราะถ้ามันบูมขึ้นมาจริงๆ ท้ายที่สุดแล้วคำว่า K-POP ก็จะถูกพ่วงเข้าไปแบบอัตโนมัติ ผมไม่ได้มองว่า YG นั้นไม่ดีในเรื่องของ MV ผมก็เคยพูดไปแล้วว่า YG นั้นป๋ามากๆ เพราะว่าน้อยคนมากๆ ที่จะได้รับโอกาสนำความเป็นชาติพันธุ์ใส่ลงไปใน MV ของเกาหลี ซึ่งมันเสี่ยงดราม่ามากๆ และยิ่งเป็น YG ที่ถือว่าเป็นกระโถนของ K-POP เป็นคุถังที่รองรับอารมณ์ ไม่ว่าจะกินไม่ได้อึไม่ออกฟ้าไม่เปิดแดดไม่ลง YG ส่วนมากจะโดนลากเข้าไปตบอยู่ล่ำไป อารมณ์ประมาณว่าอยู่ดีๆก็โดนด่างงไปเลยสิคะดีออก <laughs> ในกรณีของลิซ่าเองต้องยอมรับกันตรงๆครับว่าแผนโปรโมทของลิซ่านั้นเทียบได้เหมือนกับตดของลีโอที่มาฟุบแล้วก็หายไป แฟนๆ บางส่วนบอกว่าได้เท่านี้ก็ดีแล้ว แค่ได้โซโล่ก็ดีแล้ว จงอย่าลืมว่าแผนโซโล่นี้ไม่ใช่ Breaking News ที่คิดแล้วทำเลย แผนโซโล่นี้เพราะเขานั้นวางแผนมาก็ตั้งแต่ตอนเดบิวต์แบ็คพิงแล้ว เผลอๆอาจจะก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไป แน่นอนครับว่ามันมีระยะเวลาที่นานมากๆในการเตรียมตัว เรื่องนี้เองมันจึงไม่สมเหตุผลกับที่แฟนๆ บางส่วนคิดว่าน่าจะได้และน่าจะเป็น จริงๆ เรื่องตรงนี้ก็มีแฟนๆ บางส่วนเข้าใจ YG ในแผนโปรโมทของลิซ่าที่สั้นแบบนี้แน่นอนครับว่าตอนที่ลิซ่าออกโซโล่มันเป็นช่วงเวลาที่โควิดในเกาหลีนั้นกำลังปะทุอีกรอบ ซึ่งมากกว่าตอนที่โรเซ่นั้นออกโซโล่และนั่นจะเป็นที่มาของการแถลงข่าวของ YG ว่าโซโล่ของลิซ่าไม่สามารถโปรโมทได้เท่าที่ควร ก็เรียกว่าเสียดายกันไป แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งแฟนๆหลายคนก็คาใจ หากเราดูในความนิยมในตัวลิซ่าไม่ว่าจะเป็นการโซเอาหรือว่าการถือแบรนด์ต่างๆ ยอด pre-order ก็ทะลุ 800,000 แผ่นโอ้ยออกหน้าออกตามาก YG ตรงนี้รวมไปถึงเทรนด์ต่างๆที่ติดทุกวัน เรื่องเหล่านี้ทำให้ลิซ่านั้นถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในสื่อของเกาหลีเอง โดยบุคคลในระดับประธานที่เกี่ยวข้องกับวงการด้านบันเทิงของเกาหลีก็กล้าออกมาพูดในรายการว่าลิซ่านั้นต่างออกไปจนจะต้องเป็นกรณีศึกษาในสิ่งที่เกิดขึ้น โดยสิ่งเหล่านี้เองทำให้เกาหลีใต้ต้องกลับมามองศิลปินชาวต่างชาติที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น กระแสของลิซ่าตั้งแต่ก่อนโซโล่ยันจบโซโล่ก็มีตลอดแบบข้ามวันข้ามคืน แถมคลิปเต้นก็เป็น challenge เป็นไวรัลที่บอกเลยว่าเป็นการ PR ให้กับทางค่ายโดยที่ค่ายนั้นแทบจะไม่เสียเงินเลยค่ายน่าจะต่อยอดความสำเร็จเหล่านี้ไปได้ไกลแล้วทำไม ไม่ทำไม่พลือไม่หือไม่อือถ้าไม่ใช่เพื่ออนาคตของลิซ่าในวันข้างหน้าก็น่าจะเพื่อเงินก็น่าจะทำบ้างนะไม่ใช่ว่านอนตีพุงเปิดมุ้งรับเงินอย่างเดียวอันนี้ก็คือมุมของแฟนๆเอาละการเอารัดเอาเปรียบหรือว่าความเท่าเทียมในสังคมเคป๊อปหรือว่าในสังคมเกาหลีใต้มันมีมานานแล้วเดี๋ยวจะพูดให้ฟังจริงๆก็น่าจะเรียกว่าขอบเขตที่มีไว้สำหรับพลเมืองของตนก็ได้เพราะว่าใครเข้าไปก็ต้องปฏิบัติตามเมืองนั้นๆเป็นธรรมดาเพียงแต่ว่าสังคมเคป๊อปข้อมูลมันถึงเร็วถึงไวและก็ลึกมากถ้าจะขุดซึ่งผมจะขอยกเคสตัวอย่างมาเล่าให้ฟังเผื่อบางคนอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เคยเกิดขึ้นมาจริงๆในปี 2005 Super Junior เดบิวต์ขึ้นมาวงนี้ได้รับกระแสเป็นอย่างมากเพราะว่ามาจากค่ายใหญ่อย่าง SM Entertainment และผมขอยกกรณีฮันเกิงซึ่งเป็นไอดอลที่มาจากจีนหนึ่งในสมาชิกวง Super Junior มาเล่าให้ฟังก็แล้วกัน แล้วในปี 2009 ฮันเกิงอดีตสมาชิก Super Junior วงที่ได้ชื่อว่าเป็นตำนานเคป๊อปวงนี้ดังมากๆด้วยเพลง Sorry Sorry เต้นกันยับจำท่าได้แม่นไม่ใช่แฟนคลับในสมัยนั้นก็จำได้ ฮันเกิงเขาได้ฉีกสัญญาที่ทำให้เขารู้สึกว่าคับแค้นใจมากเลยเขาได้ออกมาพูดในรายการ Music Billboard Chart ของจีนเมื่อวันที่ 28 ปี 2013 ที่ผ่านมาว่าเนื่องจากเขาเป็นชาวต่างชาติคนแรกที่เดบิวต์ใน K-POP กฎหมายต่างๆมันเลยไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรมันมีข้อจำกัดที่เยอะมากไม่ว่าจะห้ามถ่ายโฆษณาหรือมีส่วนร่วมในงานบางงานนั่นจะเป็นเหตุผลที่เขานั้นต้องอยู่หอพักเพียงลำพังเมื่อสมาชิกคนอื่นๆนั้นไปทำงานเหล่านั้นเขารู้สึกสิ้นหวังและก็ร้องไห้การรายการดนตรีใน Music Tank ในปี 2006 ในขณะที่กำลังแสดงเพลง Twins กับสมาชิกคนอื่นๆซึ่งครั้งนั้นเขาต้องใส่หน้ากากเพื่อทำการแสดงด้วยเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องวีซ่าและนอกจากนั้นยังไม่พอครับเขายังไม่สามารถให้ออกทีวีสาธารณะได้แต่เขานั้นก็อยากจะออกทำการแสดงจนเป็นที่มาของการใส่หน้ากากขึ้นในครั้งนั้นก็เรียกว่าได้มอบความสุขให้กับแฟนๆ ถึงแม้ว่ากล้องนั้นจะไม่จับเขาเลยก็ตามจนในท้ายที่สุดครับเขาก็ฉีกสัญญากับต้นสังกัดแล้วก็ไปจีนเพราะเขาคือไอดอลที่มาจากจีนแล้วก็ได้ดิบได้ดีกินดีมีสุขในปัจจุบันนอกจากนี้แล้วยังมีกรณีอื่นๆอีกที่เป็นไอดอลชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็น EXO เองหรือแม้แต่สอน CLC รวมไปถึงกรณีการใช้แรงงานไอดอลราวกับทาสซึ่งมีให้เห็นทั่วไปตามอินเทอร์เน็ตตรงนี้ผมไม่ขอเอามาเล่าเพราะว่าไม่เกี่ยวกับประเด็นที่กำลังนำเสนออยู่แต่ในส่วนของ YG เองกรณีใช้แรงงานทาสคงไม่มีเพราะ YG เน้นดองไม่เน้นงาน <laughs> และนอกจากนี้แล้วนะครับการ balance ความดังในวงก็สำคัญโดยปกติแล้วสมาชิกในวงที่เป็นกลุ่มถ้าหากวงนั้นมีกระแสส่วนมากจะมีสมาชิกที่โด่งดังออกมาจากวงแน่นอนว่าเขาคนนั้นจะได้รับงานนอกที่ไม่ใช่งานวงมากกว่าคนอื่นๆทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ sense ของแต่ละคนอย่างซูจีวง Miss A ก็งานซีรีส์หนักมากในช่วงหนึ่งวงก็ไม่ได้ comeback เลยแจ็คสันวง GOT7 เองงานวาไรตี้ก็หนักมากเช่นกันดังนั้นค่ายต่างๆจึงจำเป็นที่จะต้องทำให้สมาชิกภายในวงนั้นเกิดความ balance ในชื่อเสียงและอื่นๆเพื่อให้วงนั้นได้อยู่ต่อไปยาวๆโดยไม่มีปัญหาเพราะหาว่าใครคนใดคนหนึ่งดังมากจนหลุด control ไปสุดท้ายวงก็ยุบหรือไม่ก็ไม่ต่อสัญญาเหตุเพราะว่า 1 2 3 4 5 6 ก็ว่ากันไปและในกรณีของลิซ่าเองที่กำลังจะหมดสัญญาผมจะทำคลิปนี้แยกให้อีกทีหนึ่ง เอาละฮะสำหรับเนื้อหานี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับแต่เนื่องจากว่าคลิปที่ยาวมากๆจึงต้องยุติไว้เพียงเท่านี้หากมีโอกาสจะมาทำใน part ต่อไปถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากด้วยนะครับทุกคนครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับและพบเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Who is it?
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 Drop some money, dropping all my money. Sexy girl, you know I don't play.
ขอบคุณครับ.